กัณฑ์ที่เก้ามัททีเก้าสิบพระคาถา กล่าวถึงพระนางมัทที เข้าป่าหาผลไม้ มีเทวดาจำแลงเป็นเสือโคร่ง เสือเหลือง ราชสีห์ ขวางทางไว้ พอนางกลับมาได้ไม่เห็นกัณหาชาลี จึงทูลอ้อนวอนถามพระเวสสันดร แต่พระเวสสันดรทรงบ่ายเบี่ยง พระนางมัททีออกตามหากัณหาชาลีตลอดคืนยันรุ่ง เหน็ดเหนื่อยเป็นที่สุดจนสลบไป พระเวสสันดรจึงยกพระเศียรของนาง วางบนตัก แล้วเอาน้ำ รดพระอุระ เมื่อพระนางฟื้นมา จึงตรัสบอกความจริง และขอให้พระนางอนุโมทนาสาธุการในปุตตทานครั้งนี้ด้วย ข้อคิดคติธรรม หนึ่ง อุปสรรคที่ขวางกั้น เป็นหนทางให้สร้างบารมี สอง ความรักของพ่อแม่ แม้มหาสมุทรภูเขานภากาศมิอาจเปรียบ จบกัณฑ์ที่เก้า